รวมถึงโลไหมนะ
ใส่บวบไปเลย น้ำแล้ว
ก็ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยที่มาเก็บหอยจุ๊บแจงกันเนี่ย อยู่ที่ หมู่ 7ช่างข้าม อยู่ริมคลองเลยอีกฝั่งก็เป็นบางหลาดของอำเภอแกลง ก็มาหาหอยจุ๊บแจงกันช่วงประมาณบ่าย 4 โมง บ่าย 4 โมงนี่ที่เรามาหาเนี่ยคือ มันเป็นเวลาน้ำลงอะไรเงี้ยครับเราก็มาหาง่ายเดินเข้าไปย่ำเข้าไปใน ป่าโกงกางป่าโกงกางก็เป็นป่าโกงกางที่ปลูกใหม่ด้วย มีปลูก ใหม่ๆ แล้วก็ของเก่าก็มีอยู่แล้วเขาเสริมมันเนาะ เราการหาของเราเนี่ยหาวันๆที่เราเดินหาเนี่ยเดินหาตามต้นมั่งมันเกาะตามต้นตามกิ่งมั่งมันเกาะตาม พื้นดินมันลงตามพื้นดินมั่งเพราะว่าถ้าน้ำไม่ขึ้นมันก็หาได้ง่ายและอีกอย่างหนึ่งคือที่เรามาหาเนี่ย เราหาเพื่อไปขายเป็นอาชีพของเราได้เป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระในครอบครัวเนาะเพราะเป็นวิถีชุมชนวิถีหากินของชุมชนอยู่แล้ว เราก็ไปหากัน เอาไปขายก็กิโล170 170 บาทก็วันๆก็ได้5 กิโล6 กิโลอย่างน้อย แล้วก็นำไปขายกัน ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำไปทำเป็นแกง หอยจุ๊บแจงอะแกงกะทิ หอยจุ๊บแจง เราก็ขายถุง50 บาทมันก็ถ้าได้5 กิโลขายถุง50มันก็โหมันก็ได้เป็นพันอะพันกว่าบาทอะไรเงี้ยมันก็ช่วยเหลือได้เนาะ เลยก็เลยมาหากันเนี่ย เรามาอร่อยด้วย ครับ